Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live right now.
กราบสวัสดีคนชาวราศีมังกรและคณะมังกรนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับแม่หมอน้ำอ้อยทารัสเลิฟช่องนี้นะคะ ช่อง YouTube ช่องนี้ช่องเดียวนะคะ มาเช็คดวงกันนะคะ ในเรื่องของความรักการเงินการงานในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ว่าชาวราศีมังกรและคณะมังกรจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ อันนี้หมอไม่ได้ฟิกว่าจะเป็นแบบราศีหรือแบบอ่า แบบราศีแบบลัคนาดูได้หมดเลยนะคะ ดูได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นราศีแบบลัคนาหรือว่าแบบไทยแบบตะวันตกนะคะ ก่อนอื่นหมอก็ขอบอกว่ามันเป็นดวงความรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณเพียงคนเดียวนะคะ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นดวงของคุณเพียงคนเดียวนะคะ อะไรที่มันเป็นพลังงานลบก็อย่าไปจิตตก อย่าไปเศร้า อย่าไปเสียใจอะไรมากนะคะ เอาไว้ดูเพื่อเป็น guideline นำทางชีวิตล่วงหน้าให้คุณเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเป็น guideline ให้คุณได้ แต่ถ้ามันเป็นพลังงานที่ดีๆ พลังงานบวกก็ขอให้คุณเอาเก็บไว้สร้างสรรค์เป็นพลังงานชีวิตบวกๆของคุณไว้นั่นเองนะคะ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกร หมอจะดูเป็น การงานการเงินแล้วก็ความรักท้ายๆสุดนะคะ ก็เรามาเช็คดวงกันได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีมังกรได้ดูแบบนี้ได้ต่อเนื่องทุกๆเดือนนะคะ และก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับแม่หมอน้ำอ้อยได้อัดคลิปดีๆได้ฟังได้อัปเกรดอย่างนี้ให้ชมชาวราศีมังกรได้ฟังได้ชมแบบนี้ได้ต่อเนื่องได้ทุกๆเดือนเช่นกันนะคะ มาค่ะเรามาดูเรื่องของการงานก่อนนะ การงานชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้างคะครูบาอาจารย์คะ อ่าก่อนอื่นหมอก็ขอบอกว่าแม่หมอน้ำอ้อยนะคะ จบจากสถาบันอ่าสถาบันโหราศาสตร์นานาชาติแห่งประเทศไทยจังหวัดนนทบุรีนะคะ มีความเชี่ยวชาญในด้านการ ดูดวงศาสตร์ของไพ่ยิปซีพยากรณ์มานานพอสมควรนะคะ แล้วก็เชี่ยวชาญ มาก็เนิ่นนานนะ ก็ใครอยากที่จะเข้ามาดูดวงส่วนตัวก็ทักแชทแอดไลน์เพิ่ม ไอ ดี ไลน์เข้ามาได้ที่หน้าจอแล้วนะคะ ปรากฏที่หน้าจอแล้วโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะเพิ่มเพื่อนเป็น ไอ ดี ไลน์ดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอน้ำอ้อยนะ เริ่มต้นแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทแค่นั้นเองนะคะ หรือจะเป็นโทรไลน์โทรไลน์ครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงได้หมดเลย แต่เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ เข้ามาดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอน้ำอ้อยได้เลยนะ เข้ามาเช็คก่อนนะคะ อย่าเพิ่งผ่านคลิปไปนะ เข้ามาเช็คดวงของคุณก่อนว่ามันตรงไหม มันใช่ไหมนะคะ เข้ามาดูก่อนนะ การงานชาวราศีมังกรและลัคนามังกรเป็นอย่างไรบ้างคะ การงานคะครูบาอาจารย์คะ มาเรามาดูกันนะ ใบแรกค่ะ ว้าว The Empress อ่า Two of Wands นะคะ สองไม้ค่ะ สองคทา ว้าว Ace of Wands โอ้โห ไพ่ชาวราศีมังกรดีมากเลยนะคะ ว้าว ไปถึงสิบถ้วยเลยค่ะ สุดยอดอ่ะ The Sun อีกอ่ะ โอ้ยอะไรเนี่ย คุณเอาไพ่ดีๆออกมาเลยนะ ชาวราศีมังกรดูสิ อัศวินเหรียญโนตบท้ายอีก โอ้โห อะไรเนี่ย ชาวราศีมังกรลัคนามังกร การงานของคุณน่ะ คุณมีความ perfect มีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดมีไหวพริบปฏิภาณดี คุณมีการริเริ่มสร้างสรรค์ คุณจะมีโอกาสได้ประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณได้ดีมาก นะ คุณเป็น The Empress เห็นไหมคะ The Empress กับอัศวินเหรียญ คุณจะมีความโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องงานถึงแม้ว่าการงานนั้นมันจะช้า มันจะดูเนิบๆอะไรก็แล้วแต่คุณจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานได้ดีมาก ผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเจ้านายจะช่วยเหลืออุปถัมภ์เมตตา หรือจะมีคนคอยมา support ดูแลช่วยเหลือคุณได้ดีมากๆเลยชาวราศีมังกร คุณมีไอเดียใหม่ คุณมีความคิดสร้างสรรค์ คุณมีประสบการณ์ที่สามารถช่วยให้คุณได้ประสบผลสำเร็จ ไปแบบได้ สุขสมบูรณ์เลยทีเดียวค่ะชาวราศีมังกร นะคะ ทุกๆอย่างทุกๆเรื่องอยู่ในกำมือของคุณแล้วค่ะชาวราศีมังกร คุณจะได้รับความสำเร็จเป็นถึง The Sun ค่ะ The Sun แล้วก็ Page of Wands เอ่อ Two of Wands เนี่ยสองไม้ คุณมีความคิดริเริ่มความคิดใหม่ๆ ที่จะก้าวผ่านการงานของคุณไปโลดแล่นได้อย่างมีความสุขความ perfect คุณ ชาวราศีมังกรอาจจะได้เริ่มต้นแล้ว หรือใครบางคนยังไม่ได้เริ่มต้นตอนนี้คุณคิดที่จะเริ่มต้น คิดจะจะ สร้างโปรเจกต์สร้างไอเดียสร้างสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณที่คิดว่ามันจะ เป็นไปในอนาคตของคุณได้ดีได้ perfect ได้สุดยอดอลังการ มีความอุดมสมบูรณ์รุ่งเรืองเจริญให้กับคุณได้ชาวราศีมังกร นะ แล้วในที่สุดคุณก็จะเป็น Page of Wands แล้วก็สิบถ้วย ว้าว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 คุณจะได้รับผลสำเร็จ แล้วก็จะประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คุณคิดที่คุณปรารถนาที่คุณ คุณอาจจะได้ไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ขอให้เงินเฟื่องฟู ขอให้การงานประสบผลสำเร็จ ขอให้สิ่งที่ทำสิ่ง ที่ โปรเจกต์ที่ทำงานที่ทำหรือว่าอะไรสิ่งที่คุณกำลังริเริ่มที่การลงทุนของคุณฟรีแลนซ์ของคุณหรือการทำงานอะไรต่างๆที่คุณได้ลงมือลงแรงลงทุนไปแล้ว คุณจะได้รับผลสำเร็จเป็นถึงขั้นระดับสิบถ้วยอาชาวราศีมังกรนะชาวราศีมังกรเป็นคนที่เป็นคนธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูเนี่ยจะเป็นคนที่มุ่งมั่นต่อชีวิตมากๆเป็นคนที่อดทนต่อสู้กับชีวิตนะถึงแม้ว่าชาวราศีมังกรจะเป็นคนที่ ใจร้อนหรือว่าจะเป็นคนที่ บางทีคุณก็จะได้รับความที่ไม่ยุติธรรมอาจจะ เป็นเพราะผลบุญกรรมของคุณนะที่ประสบผลสำเร็จในคราวของเดือนตุลาคมพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้คุณจะได้รับความสำเร็จมากขึ้นคุณจะได้รับสิ่งดีๆโปรเจกต์ดีๆไอเดียดีๆสิ่งแปลกใหม่ อ่าให้คุณได้ชื่นใจให้คุณได้มีความสุข ให้คุณได้ใจชื่นขึ้นมาอย่าง ดีมีความอุดมสมบูรณ์ได้มากๆเลยทีเดียวค่ะชาวราศีมังกรว้าว คุณ มีแต่เรื่องของดีๆการงานของคุณเนี่ยคุณจะประสบผลสำเร็จในเร็วนี้ด้วยนะคะชาวราศีมังกรนะหมอยินดีด้วยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องของการเงินบ้างนะขอดูการเงินให้ชาวราศีมังกรหน่อยนะคะ การเงินชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้างคะครูบาอาจารย์คะ สี่ถ้วยค่ะ สามถ้วยนะคะ ว้าว The Emperor ค่ะ อ่ะ ขออีกแถวหนึ่งนะคะอีกแถวหนึ่ง การเงินชาวราศีมังกรและลัคนามังกร อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีมังกรได้ดูแบบนี้ได้ต่อเนื่องทุกๆเดือนจากแม่หมอน้ำอ้อยนะคะ ใครที่กดแล้วขอให้มีความสุขความอุดมสมบูรณ์มีการเงินการงานความรักที่ดี เจริญรุ่งเรืองนะขอให้สมหวังขอให้สำเร็จนะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นไกด์ไลน์นำทางชีวิตให้คุณได้ดูลุ่งหน้าได้ดีนะคะเป็นขวัญกำลังใจให้กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะอ่าทีนี้เรามาดูแถวที่สองกันบ้างการเงินนะการเงินชาวราศีมังกรนะคะ ว้าว Six of Cups หกถ้วย อัศวินเหรียญแล้วก็ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญนะคะว้าว ชาวราศีมังกรค่ะ อันนี้หมอไม่ได้อวยนะคือไพ่เขาเปิดออกมาได้แบบนี้หมอก็จะอ่านตามที่ไพ่เปิดจริงๆเลยนะไพ่เขาบอกว่าการเงินชาวราศีมังกร ถึงแม้ว่าแรกๆคุณอาจจะดูเหมือนกับว่าตัดสินใจในเรื่องของเงิน มานานแล้วก็ตามนะ อาจจะมีโปรเจกต์มีงานมีเรื่องอะไรการเงินอะไรที่คุณจะต้องใช้ต้องจ่ายต้อง เคลียร์นะคุณมีการตัดสินใจแล้วก็มีการคิดมากเลยคิดเยอะเลยว่าเออคุณลงทุนอันนี้แล้วมันจะดีไหม คุณจะประสบผลสำเร็จไหมหรือว่าคุณทำไปแล้วนะมันจะเกิด ก่อเกิดกำไรกับคุณได้ไหมก่อเกิดกำไรเพิ่มพูนทวีให้กับคุณมหาศาลไหมคุณจะคิดมากคุณจะคิดเยอะคุณจะตัดสินใจ แบบถี่ถ้วนเลยทีเดียวค่ะชาวราศีมังกรนะเห็นไหมคะเนี่ยเจ็ดเหรียญนะเจ็ดเหรียญกับสี่ถ้วยนี่คือมันก็เด่นชัดแล้วว่าคุณคิดคุณกังวลคุณระแวงคุณคิดว่าเงินก้อนก้อนเนี้ยคุณจะทำอะไรดีนะคุณจะสร้างอะไรดีคุณจะทำผลงานอะไรดีให้มันเป็นกอบเป็นกำเป็นกำไรพอกพอกพูนพูนทวีให้คุณได้ชื่นใจให้คุณได้ใจชื่นขึ้นมานะ แม่หมอเห็นชาวราศีมังกรมีเงินนะมีเงินมีเงินเก็บมี อ่าคุณ สามารถที่จะทำเงินก้อนก้อนหนึ่งอ่ะ ให้มัน พรั่งพรูออกมาตอก แบบออกดอกออกผลน่ะได้ดีนะ แล้วคุณก็มี connection ใหม่ๆด้วยนะมี connection ใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆหรือว่าคนที่ในครอบครัวเขา อุปถัมภ์ช่วยเหลือเมตตาหรือว่าเป็น คอย support คอยดูแลคอย ให้การสนับสนุนคุณได้ดีมากๆเลยสามถ้วยนี่นะนะคุณก็จะประสบผลสำเร็จนะคะประสบผลสำเร็จแต่การเงินของคุณมันจะดูช้าบ้างนะช้าก็ไม่เป็นไรนะเรา เรารอคอยได้นะเรารอได้ ถ้าคุณอยากประสบผลสำเร็จในเรื่องการเงินคุณต้องรอได้คุณต้องคอยได้คุณต้องใจเย็นใจชื้นได้นะคุณจะประสบผลสำเร็จสูงมากเลยชาวราศีมังกร นะบางคนชาวราศีมังกรอาจจะทำงานเกี่ยวกับธุรกิจ กงสีอ่าธุรกิจของ อาจจะเป็น ถ้าถ้าในหน่วยงานนะจะเป็นคนที่อยู่ในองค์กร อ่าเป็นผู้บริหารเป็นผู้จัดการคนหรือเป็นหัวหน้าคนเป็นผู้มีบริวารมีลูกน้องนะ หรือถ้าทำงานบริษัทก็จะเป็นบริษัทที่ใหญ่โตนะมีบริวารมีลูกน้องนะเป็นข้าราชการก็ได้เป็นทหารเป็นตำรวจเป็นองค์กรหน่วยงานใหญ่ๆนะการงานของคุณคุณไปได้ดีคุณไปได้สวยคุณประสบผลสำเร็จสูงมากเป็นคนที่บ้างานนะ บ้างานไม่ใช่มันไม่ดีนะคะบ้างานก็คือคุณคิดที่อยากจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของงานของเงินนี่ได้ดีมากเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินเนี่ยคุณอยากจะให้มัน มีความสุขความ perfect ความอลังการความเฟื่องฟูการเงินของคุณไปได้ดีมากๆเลยคุณจะไม่ให้เงินของคุณเนี่ย ขาดแม้แต่บิ้นเดียวเลยนะคุณจะทำให้มันก่อเกิดผลกำไรพอกพูนพูนทวีให้คุณได้ จากก้อนเล็กๆเป็นก้อนโตจากหน่วยหลัก หมื่นเป็นหลักแสนจากหลักแสนก็เป็นหลักล้านได้เลยนะชาวราศีมังกรนะเพราะว่าหมอเห็นว่า Six of Cups เนี่ยมันเป็นไพ่ของ ครอบครัวการดูแลการเอาใจใส่นะถึงแม้ว่าคุณจะมี ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวลูกๆหลานๆการเงินการทองค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะค่าใช้จ่ายปากท้องอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่นะคุณจะประสบผลสำเร็จสูงมากเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะถึงแม้ว่ามันจะดูเนิบๆดูช้าๆดูรอคอยอะไรต่างๆแต่คุณก็จะประสบผลสำเร็จได้ ไพ่ของความสำเร็จมีถึงขั้นสี่ใบเลยนะคะในกองกองนี้นะที่หน้าจอนี้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสามถ้วยอ่าอัศวินเหรียญหกถ้วยแล้วก็ อ่า The Emperor นะคะ อ่าไพ่ของสี่ถ้วยเจ็ดเหรียญที่คุณมีความคิดมีความกังวลก็แล้วแต่นะคุณดีแล้วนะหมอก็บอกว่าดีแล้วที่คุณมีความคิดแต่ติตรองพินิจพิเคราะห์พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินคุณเป็นคนที่วางแผนละเอียดละออคุณเป็นคนที่วางแผนแนบแน่นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้ดีในในที่สุดคุณก็ได้รับผลดีคุณก็ได้รับความสำเร็จถึงสามถ้วยแล้วก็ The Emperor แล้วก็หกถ้วยคุณจะมีความสำเร็จมีความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะชาวราศีมังกรคะว้าว ทีนี้เรามาดูเรื่องของความรักกันบ้างเนาะความรักชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้างคะครูบาอาจารย์คะขอดูเรื่องของความรักค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีมังกรได้ดูแบบนี้ได้ต่อเนื่องทุกๆเดือนนะคะ และก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับแม่หมอน้ำอ้อยได้อัดคลิปดีๆได้ฟังได้ชมแบบนี้ให้ชาวราศีมังกรได้ชมทุกๆเดือนเช่นกันนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอน้ำอ้อยเข้ามาได้เลยนะคะเพิ่มเพื่อน ไอ ดี ไลน์เข้ามาได้เลยปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะหรือจะโทรศัพท์เข้ามาได้เลย ค่าครูถูกแสนถูกถูกมากค่ะเริ่มต้นแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแค่นั้นเองนะใครที่อยากจะเข้ามาดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอก็เข้ามาได้เลยนะคะ อ่าหรือถ้าอยากจะเป็นวิดีโอคอลก็ได้แบบเสียงก็ได้แบบอัดคลิปฟังก็ได้นะก็ ราคาก็จะ เป็นตามขั้นตอนตามอัตรานะราคาเริ่มต้นแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าใครอยากจะเข้ามาเช็คดวงก็เข้ามาเช็คกับแม่หมอน้ำอ้อยได้เลยนะคะ อ่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะ มาค่ะเรามาดูเรื่องของความรักความรักชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้างคะขอทราบหน่อยนะคะครูบาอาจารย์คะในช่วงเดือนตุลาถึงพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ชาวราศีมังกรความรักของเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ ว้าว ใบแรกก็เกิดความรักขึ้นแล้วนะแต่ทำไมต้องเป็นเก้าดาบจ๊ะ นะ Ace of Cups เก้าดาบแล้วก็ไพ่ของ Seven of Wands นะเจ็ดไม้นะคะ เกิดอะไรขึ้นคะชาวราศีมังกร สิบเหรียญเออก็ยังดีนะ The Hangman The Hangman อ่ะเรามาดูความรักของชาวราศีมังกรกันนะ แม่หมอที่เปิดไพ่มาการเงินการงานของคุณดีมากนะชาวราศีมังกรแต่ความรักของคุณดูเหมือนว่า คือจริงๆนะ คุณมีความรักให้กับคนคนหนึ่งแหละ หมออ้อยเห็นว่าคุณ มอบความสุขความจริงใจ ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง กับเขาคนนั้นได้นะคุณหวังที่จะมีความสุขกับเขา หวังที่จะมีครอบครัวกับเขา เป็นความจริงใจของคุณล้วนๆเลย แต่ทำไมแฮงแมนทำไมคุณถึงคิดว่า ความรักของคุณครั้งนี้มันดูเหมือน มันไม่มีความชัดเจนเลยมีแต่ความกังวลมีแต่ความสงสัยมีแต่ความเคลือบแคลง มันมีข้อผูกมัดข้อสัญญาข้ออะไรที่คุณอยากจะจัดการจัดแจง ให้มันผ่านไปได้ อันนี้ไพ่สลับพลังงานกันได้นะถ้าไม่ใช่คนของคุณก็เป็นคุณเองนะที่คิดมากคิดหนักกังวลใจ มันมีภาระมีค่าใช้จ่ายไหมมีอะไรที่จะต้องผูกมัดกันหรือเปล่ากับคนคนนั้น หรือว่าคนคนนั้นของคุณก็ได้นะคะที่เขามี ข้อผูกมัดข้อสัญญาที่มันหลุดจากพัฒนาการจาก คนเก่าๆของเขาไม่ได้หรือคุณเองนี่แหละที่หลุดจากคนเก่าๆของคุณไม่ได้นะ คุณก็เลยดูรู้สึกว่าคิดมากกังวลใจจังเลยจะทำยังไงดีรักเขาจังเลยอยากจะเป็นความสุขให้เขาจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> คุณคิดมากค่ะชาวราศีมังกรดูคุณเครียดเนี่ยคุณนอนไม่หลับเลยนะกลางคืนนะอย่าอย่าไปคิดมากนะคะ อย่าไปคิดมากนะคะความรักมันก็เกิดขึ้นหลายๆคู่นะที่เป็นอย่างเงี้ยนะ เอ่ออันนี้ ดูได้ทั้งสามสถานะเลยนะคะก็คือสถานะโสดและความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่ดูได้หมดเลยให้คุณไปแยกแยะออกว่าคุณอยู่ในสถานะอะไรนะ แล้วก็มันก็จะเป็นแค่บางช่วงบางตอนที่หมอน้ำอ้อยได้พูดไปเนี่ยตามที่ไพ่เปิดนี่แหละมาหมอก็จะอ่านตามที่ไพ่เปิด นะคะ เนี่ยค่ะก็เก้าดาบเนี่ยคุณรู้สึกว่ามัน ทำไมอ่ะมันไม่ได้ดั่งใจเลยมันน้อยใจทำไมความรักของเรามันต้องเหมือนกับเล่นตลกกับเราจังเลย เจอคนที่ใช่แล้วเจอคนที่รักแล้วคนที่สเปคแล้วคนที่ถูกใจแล้วแต่ทำไม ทำไมดูเหมือนว่ามันอึดอัดมันตัดสินใจไม่ได้มันทำอะไรไม่ถูกอืมมันต้องพยายามมันต้องต่อสู้มันต้องมีอุปสรรคที่จะต้องมาขัดขวางหลายๆอย่างหลายๆเรื่องเลย นะ จริงๆแล้วคุณอยากจะเป็นครอบครัวกับเขาเลยนะเนี่ยสิบเหรียญเนี่ย คุณอยากจะเป็นครอบครัวกับเขาหรือเขานี่แหละ ที่ เป็นคนที่มีครอบครัวที่มีความสุขความ perfect ความอุดมสมบูรณ์มีเงิน มีเป็นคนที่ฐานะดีเป็นคนที่มีกิจการดีมีฐานะดีมีความมั่นคง เป็นคนที่มีชื่อเสียงในสถานะของเรื่องการเงินก็ได้ เป็นครอบครัวที่มีความสุขความ perfect มัน พอคุณเห็นแล้วคุณแบบคุณอยากครอบครองคุณอยากให้เขาเป็นครอบครัวของคุณคุณอยากแต่งงานด้วยคุณอยากมีอนาคตกับเขาแต่ทำไมดูมันเหมือนคุณเครียดคุณคิดมาก เออจะทำยังไงดีถึงจะได้เขาเป็นเจ้าของถึงจะได้เขาเป็นคู่คนรักที่มัน เหมือนดังที่เราคิดเนี่ย อืมเพราะว่าหมอเห็นว่า Seven of Wands คุณ หมอเห็นว่าคุณเนี่ย มีความต่อสู้กับความรักครั้งนี้มากเลย ต่อสู้ ถึงแม้จะมีอุปสรรค แต่คุณไม่ยอมแพ้นะ คุณจะฝ่าฟันดันด้นมาให้ถึงคนรักคนนี้ให้ได้ เอาชนะใจคนนี้ให้ได้ เนี่ย เพราะว่าเขาคนนี้หมอเห็นว่า คุณจะเกี่ยวข้องกับคนที่มี คนที่มีความเขาเรียกอะไร เป็นคนสวยคนหล่อคนที่มีความ หน้าที่การงานที่ดีเลิศเลยอะ หน้าที่การงานที่เขาดี เป็นหัวหน้าคน เป็นทำงานที่อยู่กับองค์กร อยู่กับบริษัทใหญ่โต เกี่ยวกับ เป็นบริษัทใหญ่โต เป็นองค์กรที่ใหญ่โต เป็นทำงานเกี่ยวกับหน่วยเอกชนอะไรก็แล้วแต่ เขาคนนี้นะ เขาก็มีความสุข เขาก็รักคุณนั่นแหละ เขาก็มีความรักที่จะจริงใจจริงจังกับคุณ แต่ว่าดูหน้าเขาสิคะ <laughs> ดูหน้าเขา เขารู้สึกว่ามันมีอารมณ์แบบ ขรึมๆ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยจา เป็นคนที่มี มีความลึกลับแฝงอยู่ในตัวของเขามากเลย นะ ดูเขาจะจริงจังกับคุณนั่นแหละ แต่ว่า ในอุปนิสัยใจคอของ King of Cup นะ ราชาถ้วยเนี่ยที่หมอได้รู้มาก็ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ หนักแน่นกับความรักพอสมควรนะ แล้วก็ถ้าเขารักใครเขาจะรักจริงเลย เขาจะ หวัง เขาจะมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับความรักของเขา ให้มันมีความสุขความ fulfill ความอุดมสมบูรณ์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าเขาไม่ประสบผลสำเร็จหรือว่าเขาทำอะไรไม่ได้ หรือว่าเขา คิดว่าความรักครั้งนี้มันเป็นไปในสิ่งที่ไม่ใช่ สิ่งที่ไม่ ไม่ต้องการหรือเป็นสิ่งที่ มันไม่ควรจะเป็น เขาก็ เขาก็อยากที่จะปล่อยวางตรงนั้นนะ เขาก็อยากที่จะไม่อยากที่จะไปต่อ หรือไม่อยากที่จะ ทำอะไรให้มันดู เสื่อมเสียชื่อเสียงของเขานะ เอ่อ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ มองในตำแหน่งในหน้าที่ของเขาอะ ในอันดับหนึ่งในที่หนึ่งของเขาเลย นะ เขาไม่อยากที่จะเสื่อมเสียชื่อเสียง ไม่อยากที่จะ เอ่อ ไปยุ่งเกี่ยวกับความรักที่มันดูไม่ใช่ ดูที่มัน ค่อนข้างที่จะไปได้ยาก นะ เอ หมออยากจะไป อยากจะดูให้ลึกๆเจาะลึกให้ชาวราศีมังกรจังเลยนะ แต่แม่หมอเหลืออีกหลายราศีเลยที่ต้องอัดคลิป ให้ทุกๆราศีได้ฟังได้ชมนะคะ ถ้ายังไงก็เข้ามาดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอน้ำอ้อยได้เลยนะคะ ปรากฏที่หน้าจอแล้ว ไอ ดี ไลน์ เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยนะคะ ก็ จะเป็นดวงของคุณจริงๆส่วนตัวของคุณจริงๆนะคะก็ความรักมันจะเป็นมายังไงมันจะเป็นยังไงแม่หมอมันจะอนาคตมันจะได้อยู่ร่วมกันไหมมันจะได้เป็นคู่กันไหมเป็นเนื้อคู่ของคุณไหมก็เข้ามาดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอน้ำอ้อยได้เลยนะคะตอนนี้คิวว่างนะคะเข้ามาโทรมาก็ได้นะปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ ก็ยังไงก็แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมังกรได้พบเจอความรักที่ มีความสุขความอุดมสมบูรณ์เป็นคนที่ศีลเสมอกันเป็นคู่กันรักกันนะคะ ให้คุณได้พบเจอแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภก็แล้วแต่นะคะขอให้มีความสุขความเจริญนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอน้ำอ้อยก็ขอลาไปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะเพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีมังกรได้ดูแบบนี้ได้ต่อเนื่องทุกๆเดือนและก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับแม่หมอน้ำอ้อยได้อัดคลิปดีๆได้ชมได้ฟังแบบนี้ให้ชาวราศีมังกรได้อัปเกรดแบบนี้ได้ทุกๆเดือนเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้หมอน้ำอ้อยก็ขอลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive.